เพราะเป้าหมายคือวิถีที่ยั่งยืน เราจึงใส่ใจในการให้ ทั้งคุณภาพบริการและความคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม เปิดประสบการณ์เสพอาหารมิติใหม่ ปลูกด้วยรัก ปรุงด้วยใจ ทุกๆคำที่ได้จึงมีทั้งคุณค่าและความหมาย กินดีพร้อมเรียนรู้สนับสนุนวิถีชุมชน ร่วมสร้างระบบอาหารธรรมชาติแท้ รู้กินอย่างยั่งยืน